จ๊ะเอ๋ตัวเองจำกันได้หรือเปล่า วันนี้ผมจะมาสอนการปฐมพยาบาลแบบ ดัดแขนนะครับ โดยที่แบบแขนหัก เหมือนเดิมนะครับ เราจะใช้ไม้ นี่ไม้เหมือนเดิม
สั้นกว่าเดิม
อืมไม้สั้นเหมือนเดิม
ไม้ต้องยังไงนะครับ
ไม้ต้องแบบตรง ไม่ตรงมากก็ได้
ใช่แต่ว่าต้องพอดีกับแขนด้วย
แต่ก็ต้อง ดี
ใช่โอเคมา
ครับ
แบบได้ใช้ข้อมือก็ได้นะ
เริ่ม อืม มาครับ นี่เอาไม้
ไม้เหมือนเดิม
ไม้ ทำหน้าไปกับแขนทั้งสองข้างเหมือนเดิมแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ใช้เชือก
เนี่ยอยู่ตรงคอเนี่ย
ใช้เชือกนะครับ ใช้เชือกมัดโอเคจับไว้นะครับ ใช้เชือกมัด มัด แล้วก็ปึ๊บลงมาอ่า
อันนี้จะดีกว่า เพราะว่ามันเล็ก มันไม่ได้ยาว
มันเล็ก ถ้าเชือกยาวไม่พอก็ใช้ผ้าพันคอเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมที่เรียนมา
เหมือนเดิมที่ผมสอนไปนะจำได้หรือเปล่า
ไม่
อ้าวจำไม่ได้เฉยเลย นี่
ที่มัดแบบนี้ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
เหมือนเดิมครับ เหมือนกับขาหักเลย ไม่แค่มามัดตรงแขนแค่นั้นแหละครับ
อ่ะถ้าถ้า
ต้องต้องต้องพยุงวะพยุงแขนอยู่วะ
ต้องต้องต้องให้เขาแบบกางแขนตรงแบบนี้ไว้นะครับ เพราะว่าแขนเขาหัก อ่า
มันก็ทำอย่างนี้ได้
ใช่ทำแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกของผู้ได้รับความบาดเจ็บ
แบบนี้มันจะบ้าเหรอ
<laughs> เอ้าก็บอกว่าตามสะดวก
อ่ะถ้าถ้าถ้าเราไม่มีเชือกเราใช้เอ่อ
เถา
อะไร
เถาวัลย์
ได้
เถาวัลย์ครับ
ใช้เถาวัลย์นะครับ
ใช่ใช่เถาวัลย์ครับ มาตอนหน้าเรามาจะมาเจอกันการพรางตัวครับ ตัด